สหกรณ์คือองค์กรที่เกิดจากการรวมกลุ่มกันด้วยความสมัครใจตั้งแต่10คนขึ้นไปเพื่อดำเนินงานแบ่งปันผลประโยชน์อย่างยุติธรรมตามหลักประชาธิปไตยโดยไม่สแสวงหาผลกําไรการสหกรณ์ถือกําเนิดขึ้นโดยโรเบิร์ตโอเบนบิดาแห่งการสหกรณ์ชาวอังกฤษเพื่อขจัดความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจของแรงงานในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม หลังจากนั้นการสา,าก์ก็ได้รับการพัฒนามาทุกยุคทุกสมัยแตกยอดเป็นสา,ากณรประเภทต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจจนกระทั่งในปีพศ .2457 รัชสมัยรัชกาลที่6ประเทศไทยมีการเริ่มต้นศึกษาวิธีการสา,าก์เพื่อนำมาเป็นแนวทางช่วยเหลือราษฎรในการประกอบอาชีพในปีถัดมาพระราชวรบค์เธอกรมมื่นพิทยาลงกร ในฐานะทรงเป็นอธิบดีกรมพาณิชย์และสถิติพยากรได้ทรงพิจารณาเลือกรูปแบบไร้ไฟเส้นและทรงยืนยันไว้ในรายงานสหกรณ์ฉบับแรกว่าเมื่อได้พิจารณาอย่างละเอียดแล้วเป็นรูปแบบที่มีจุดมุ่งหมายเพื่ออุปถัมภ์ผู้ประกอบกิกรรมขนาดย่อมซึ่งเหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทยพระองค์ทรงวางรากฐานการสหกรณ์ไทยไว้อย่างมั่นคงต่อมาได้มีการทดลองจัดตั้งสหกรณ์หาทุนเพื่อการกู้ยืมเงิน ชื่อว่าสาหากรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกจดทะเบียนเมื่อวันที่26กุมภาพันธ์2459มีสมาชิกจำนวน16คนทุนดำเนินงาน3 0 8 0บาทโดยมีพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เป็นนายทะเบียนสาหากรณ์พระองค์แรกนับเป็นจุดเริ่มต้นการสาหากรณ์ในประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ เมื่อสาหากรณ์วัดจันทร์ประสบความสําเร็จรัฐบาลจึงได้ขยายกิจการสาหากรณ์ไปยังจังหวัดอื่นๆและประกาศใช้พระราชบัญญัติสาหากรณ์พศ2471นับเป็นกฎหมายสาหากรณ์ฉบับแรกที่เปิดโอกาสให้มีการรับจดทะเบียนสาหากรณ์ประเภทอื่นๆปัจจุบันสาหากรณ์ในประเทศไทยแบ่งออกเป็นสาหากรณ์ในภาคการเกษตรและนอกภาคการเกษตร7ประเภทได้แก่ 1. สาหากรณ์การเกษตร 2. สาหากรณ์ประมง 3. สาหากรณิคม 4. สาหากรณอมทรัพย์ 5. สาหากรณ์เครดิตยูเนียน 6. สาหากรณ์บริการ 7. สาหากรณ์ร้านค้าทั้งหมดมีจำนวนกว่า6000แห่งจำนวนสมาชิกสาหากรณ์ประมาณ11ล้านคนสินทรัพย์โดยรวมราว4ล้านล้านบาทวิธีการสาหากรณ์จึงกลายเป็น,นกลไกสำคัญที่ช่วยเหลือประชาชนในหลายกลุ่มอาชีพให้เกิดพื้นที่การรวมกลุ่ม สร้างอำนาจต่อรองจนยืนหยัดต่อสู้กับระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วกรมส่งเสริมสาหากรณ พร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสาหกรณ์ทั่วประเทศตามกรอบแนวคิดยุทธศาสตร์ชาติระยะ20ปีพศ2561 2580โดยได้จัดทำแผนพัฒนาการสาหกรณ์ฉบับที่5พศ2566 2570เพื่อขับเคลื่อนสหกรณ์สู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูงมีความสามารถในการดำเนินงานและอำนวยประโยชน์ให้กับสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม ทั้งยังเป็นองค์กรที่เข้มแข็งโดยปรับปรุงเกณฑ์การจัดระดับชั้นความเข้มแข็งสหกรณ์ยกระดับความสามารถในการบริหารจัดการมีเสถียรภาพทางการเงินและพึ่งพาตนเองได้ด้วยหลักธรรมาพิบาลมีเป้าหมายสำคัญคือยกระดับให้สหกรณ์ภาคการเกษตรผ่านเกณฑ์การประเมินชั้นที่1และชั้นที่2ไม่น้อยกว่าร้อยละ50ส่วนสหกรณ์นอกภาคการเกษตรไม่น้อยกว่าร้อยละ60ภายในปี2570 เป็นระยะเวลามากกว่าหนึ่งศตวรรษที่การสหกรณ่ เป็น,นกลไกสําคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยคณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่26กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันสหกกณ์แห่งชาติบุคคลทั้งหลายในขบวนการสหกกณ์จึงพร้อมใจกันน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกกณ์ไทยผู้ทรงวางรากฐานการสหกกณ์สร้างความผาสุกและกินดีอยู่ดีของปวงชน